ย้อนกลับมาแล้วดูก็กล้าเล่นเหลือเกินสำหรับด้าน VP แล้วก็ซีแล้วก็ซีเนี่ยบอยท่าพระจันทร์
เอาละครับเคาะบอลมาซับราชบุรีวันกายเด็กชายเตะตีบอลออกมาทางด้านไหลบอลง่ายใส่ขวาโก
โก ฮิกาดาชู
ฮีกาเดชา
ฮิกาดาชู
ฮีกาเดชา
ฮิกาดาชูชาชาชูชูชาชาชูชาชาชูชูชามาแล้วเว้ย
ชูชาชาชูชาชา ชา มาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
เด็กชายเต
เต
ว
วะลากอ
รากา
ช่างแล้วก็ช่างแล้วก็ช่างแล้วก็ช่างเขียนดี
เอาครับว่านี่ครับพาทีมครับพยายามขึ้นนำแล้วครับ1-0ครับ
เอาแล้วครับมาอย่างนี้โอกาสที่จะล้างแค้นมาแล้วนะจ๊ะ
เอาละครับมาสำหรับวันนี้ปั่นโคตรสวยนั่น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 
เอาครับน้องมะนาวครับเจษฎาโก
เฮ้ย โก
ฮิบะโก
ฮีบะโก
ฮิบะโกโก
ฮีบะโกโก
โกโก
โก โก
เป็นด้านเจ้านาวเจษฎาลังกา
กา
โอ้โห
โคตรสวย
โคซิง
ลูกแรกที่ว่าสวยลูกนี้ถือว่าเหนือกว่า
ของแท้แท้หวา
โอ้โหนี่ครับยิงได้เด็ดขาดจริงๆของแท้
โอ้โหไอ้หนุ่มชาวสุรินทร์เว้ย
เอาไว้
สุรินทร์มาเว้ย
เอาครับมานี่ครับเดี๋ยวดูภาพรีเพย์เทพเปาไม่รู้สำหรับจังหวะนี้จับจี้ปกติคนทั่วไปยิงเสาสองแต่เจ้าตัวเลือกยิงเสาแรกที่มันยากที่สุดใส่ขวา
โอ้โหดูครับผู้รักษาประตูนี่ออกมาเยอะนะเนี่ยแล้วทีมงานซีเนียร์ครับบอยท่าพระจันทร์เห็นนะ ว่าออกมาเยอะเกินไปครับแล้วนี่โอ้ยแอ็กซิส
ถัง
แทงบอลล้ำลึก โอ้โหดูครับนี่ครับใส่ก่อยให้มาที่ทรงวุฒิครับสุดหน้าตัวเป้าแล้วขยับไม่ล้ำหน้าด้วยครับโอ้แล้วผู้รักษาประตูออกมาแล้ว
แล้ว พี่ยอกสังเกตอะไรไหม
สังเกตอะไรฮะ
น้องๆหลังประตูครับ
เป็นไงครับ
ไปดีใจ
หักเหลือครับ
อันนี้นี่ยังไม่ได้เริ่มไหมเนี่ย
ยังนะยังนะเดี๋ยวรอก่อนเอาครับจุดโทษครับบังถังครับสลามมาเลกุม
และสำหรับวันนี้ครับ
บังถังจิตเมืองนนท์ลูกชายกองโคน
กองดิน
ออกกองดิน พร้อมแล้วเปียงโก
ใส่ขวาโก
ฮิกาดาชู